นำเสนอโดย Man City Fan Thailand มากกว่าการทำประตู เควินเดอบรอยน์เผยอีกจุดความน่ากลัวของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่จะนำแมนซิตี้ผงาด จอมทัพแมนซิตี้ชมเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ว่ามีดีมากกว่าการทำประตู หลังยิงไป 12 ลูก พาทีมผงาดในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก วันที่ 7 กันยายน 2565 เควินเดอบรอยน์ เพลย์เมเกอร์ของแมนซิตี้รองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้สัมภาษณ์ชื่นชมเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงจอมถล่มประตู หลังทำเพิ่มอีก 2 ลูกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่ม G ซึ่งบุกไปถล่มเซบีย่า 4-0 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ยอดรวมขึ้นมาเป็น 12 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จาก 8 นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้แล้ว แม้เพิ่งย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้ในซีซั่นนี้ แต่ฮาแลนด์ก็ยังรักษาสถิติการทำประตูที่เคยทำไว้ 86 ประตูจาก 89 นัดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาไว้อย่างไม่มีตกหล่นทำให้เควินเดอบรอยน์ซึ่งทำไปแล้ว 1 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ออกมาชื่นชมเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ว่า พร้อมชูจุดแข็งที่หัวหอกวัย 22 ปี มีดีกว่าการผลิตสกอร์ ว่าผมพยายามทำหน้าที่ของตัวเอง เคลื่อนที่ให้ถูกจังหวะ และสร้างโอกาสให้มากที่สุดที่จะทำได้ ผมรู้ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะไปอยู่จุดนัดพบ ไม่มีที่ใดก็ที่หนึ่ง ซึ่งในขณะที่เขาทำได้หลายประตูสำหรับเขาแล้ว มันคือการเริ่มต้นที่สมบูรณ์ แต่ผมคิดว่าวิธีที่เขาปรับตัวให้เข้ากับเรานั้น ยอดเยี่ยม ซึ่งชัดเจนว่านอกเหนือจากการทำประตูแล้ว ยังรวมถึงการมีส่วนร่วมกับเกมด้วย และนั่นก็เป็นเรื่องที่จะปรับตัวได้ยากกว่า มันน่าตื่นเต้นถ้าเขาสามารถปรับตัวเพื่อผลลัพธ์ที่จะออกมา ถ้าคุณทำประตูได้ มากขนาดนั้นสิ่งต่างๆก็จะมาพร้อมกัน และถ้าเขาทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง เขารู้ว่านั่นจะเป็นผลดีสำหรับเราแน่นอน นัดต่อไปแมนซิตี้จะกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดที่ 7 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ 3 ที่มี 14 คะแนนเท่ากันในวันเสาร์ที่ 10 กันยาโดยแข่งขันเวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งศึกใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกของพวกเราเรือใบสีฟ้ายังไงแฟนๆก็คอยเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน